มันตายลูก คนเอาอยากเอาตัวเป็น
อืมไป
กินปลาเข็งก็มีนั่น
โอ้เอเล่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอู้อ้าวพี่น้องรุ่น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 ขึ้นแล้ว สะดุ้งหมานเพิ่น จะมีตัวหรือเปล่า เอามาลุ้นกัน ตัวน้อยตัวใหญ่อู้ อืม เอา เอา ดึงขึ้นมา ปึ๊บโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอู้โดดแล้วโดดแล้ว อืมโอ้ เอเล่พี่น้องเอ้ยเอเล่ บอกได้คำเดียวเลยว่าเอเล่โอ้คือมานแต่ว่า พุ่น พุ่นโอ้ย เป็นสิบ โอ้พี่น้อง มันมานกว่าหมู่ติเนาะ พุ่น พุ่น
ต้องคืออยู่ก้นถุงขาดเพราะว่าบ่เต็มจักเทีย แสดงว่าถุงใหญ่คัก
ดูพี่น้องเบิ่ง อืมเอเล่ มันสะดุ้งพุ่นสะดุ้งหนึ่ง อ้าว มันสะดุ้งหน่อยนะเพิ่น ทยอยกลับบ้านแล้ว เบิดแล้วพี่น้อง ปลามันห่างบัด อันนี้ก็เริ่มเก็บของแล้วพี่น้อง สะดุ้งใหญ่เพิ่นรื้อเก็บแล้วขึ้นมาแล้ว อ๋อพี่น้องลุ้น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 ทุกคน ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว อืม มีตัวไหม โอ้โอ้โอ้ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่โอ้พุ่นน่ะ โอ้โอ้ตัวใหญ่ก็มีเว้ย เป็นสิบกันวะโอ้สะดุ้งใหญ่เพิ่นนี่ได้หลายเว้ย สะดุ้งใหญ่นี่หมานวะ พี่น้องยกแล้วพี่น้อง สงหวานเพิ่นนี่มันยกแล้วอือ
ผมว่าจะค่อยเอาขึ้นมาตุ่มขึ้นมาเลย พวกไม้ ให้มันเข้าปากไม่จอมเลยนะ ปลาที่พวกปลา คนแล้วเราบัก
ใช่ละ ปึ๊บอู้ อู้อู้ รอบนี้หลายกว่าเก่าเว้ย อู้ย เอเล่
ปลาคือเขาสะดุ้ง ขั้นนั้นดีแต่ว่า
หมาแห้งสะดุ้งกัน ขึ้นเทละเศร้าแล้ว
โอ้ขึ้นเทละบาทวันธรรมดา
หมาแห้งครับสะดุ้งกัน
โอ้
<laughs>
โลกเงียวมักเงือตัว
มีของดีมันมีของดี อู้เอเล่เลยพี่น้อง จัง อู้จังบักสัง พุ่น พุ่น อู้ ยกสามบาทนี่มันโอ้พอเลยดิ เอเล่เลย อืม อันนี้เก็บกันแล้วครับพี่น้อง เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้พี่น้องดูนี่ดูพี่น้องยกแล้วยกแล้วทั้งคน ตัวคนกับหมานะครับ
ปลาขึ้นต้มบ่ แค่แท็กเราบาทละสามลูก มาย่างบ่ถือ
โอ้ยโอ้ยพี่น้อง เอเล่เป็นสิบเพื่อกันสะดุ้งพุ่นโอ้สะดุ้งไงนี่รายการเลย
ตันไม่กี่มาสามคนไหม
โอ้ คัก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 
นี่หมูจนว่ากล้ามากินข้าว ว่า
โอ้ พายขึ้นได้วะล่ะ เฮเล่พี่น้อง โอเค ปลามัน อืมแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ปลาน้อย
แล้วสิลงไปเอาเพราะได้ได้
โอ้
ให้แมวว่าซั่น
โอ้เนาะ อู้ เอเล่ อ่ะถ้าลุ้นตัวนี้พี่น้อง รอบมึงคนยกก่อนพี่น้องยกแล้วยกแล้วยกแล้ว ลุ้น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  โอ้ติดลงเด้งลงเด้งอีกแล้ว สะดุ้งหมามันมาอีกแล้ว พุ่น พุ่น โอ้ย โอ้ โอ้ยตอนซ่อนป่าอ้าโธ่ติดลงเด้งลงเด้งลงเด้งอยู่บ่ดิ โอ้ยเทละเศร้าสามสิบพุ่นเนาะ โอ้ เบิ่ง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 โอ้ย
ได้ยังคือเขาดี
เรายกเทื่อเทื่อมันแต่เทื่อละเศร้าตัวเนาะ โอ้ย
ได้ผู้บาทไหมล่ะ
เออ
มันเป็นตมสาย บ่มี
โอ้ จังบักสังพี่น้องได้การลำเพิ่นแน่วะ ได้นอน แฮ่แล้วนี่พุทโธพุทโธอยู่นี่โอ้ <laughs> ส่งคือบ่ครับ
โอ้ย
เอาบอก รุ่นสี่ห้าโลขึ้นเบิ่งแน่น่ะ
โอ้ย น้ำมันสามเม็ด โอ้ย
น้ำเลิกคัก
ติดหักบ่เนาะ
แต่ปานนี้หน่อย
อือ แต่ปลานิ่หน่อย มีแต่ปลานิ่นขี้ตา
พูนครับรุ่นสะดุ้งเพิ่นหมดแล้ว
อื้อ
หนึ่งแล้วยกอีกแล้วสะดุ้งสะดุ้งมัน
หลายพุ่น รุ่นสะดุ้ง
นี่ต้นน้อยๆเนาะปะนี้เนาะ
อืม
โอ้
จะตัวหน่อยครับ
ตัวพอดีก้อยครับ
ปล่อยเป็นตัวเลย
เออแม่นพอดีก้อยนะตอนนี้
โอ้ย ลงไปย่างคัก หลายโพดรุ่นนี่
รอดตาแห
แม่นครับ
เบิ้งเบิ้งสะดุ้งดาวเด้อ
ขนาดแค่หาเส้นนี่นี่
สะดุ้ง
พูดโอ้ยเอเล่เลยสะดุ้ง
นายสะดุ้ง
ปาด
กวน
ได้บาทนั่นวะ
บาดนี้กวนนี่แล่นไปพุ่นบาดนี้
อืม แล่นเขาหันเบิดแล่นเขาหาเพิ่นเบิดโลดป่า
เอาฟุตบาทไหมล่ะ
อันอันผมไปมุดอยู่นี่พังไปหาเราเบิด
โอ้เทื่อละซาวเนาะจังแฮงวะ จังบักสังพี่น้อง เพิ่นนี่ละมัน รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นนอีกแล้ว
ทางคักเลยบาด
สะดุ้งเพิ่นนี่หมานไอ้สะดุ้งเพิ่นนี่ ป๊าบ
เขาหัวยอกๆแล้วล่ะไปก็เลย
อู้ อืมอู้นี่เป็นไงแค่นี้
ขึ้นอยู่จ้อๆนี่
เอาแหมาเอาแหมา
โอ้ขึ้นอยู่จ้อๆนี่
แหมา
มันก็หนีมาอีก
อ้าวพี่โดนหาง
มันเงียบเด้ มันเงียบหรอครับอยู่นี่บ่มีคนแล้ว
มาแต่แม่เขาก็ว่าเอาแม่
อู้พุ่นพุ่นพุ่น อู้เอเล่
จ้อๆเลย
อู้
ขึ้นจ้อๆเลยนี่
อู้ลมนี่หลายแฮงวะตัวใหญ่พร้อม อู้ โอ้คักแฮง อู้ย พี่น้องเบิ่ง แล้วคือมานแท้เหรอ โอ้
เอากล้องมันจักหน้อยแน่นละ
โอ้ย
กล้องมีใบไทย
จังจัง
คนมีใบจอบ